สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็ เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับคุณหญิงนะคะ เรากำลังจะเดินทางไป Brazil แต่ว่ายังไม่ได้ไปตอนนี้นะ มี plan ว่าจะเดินทางไป Brazil แต่ทีนี้คนที่จะไป Brazil ได้จะต้องเออทำการฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนไข้เหลือง วันนี้คุณหญิงก็จะมาฉีดวัคซีนไข้เหลืองนะคะ ฉีดที่ไหน อ้าว เดี๋ยวข้ามถนนก่อน วิ่งปั๊บ ก็คือเราจะมาฉีดกันที่นะคะ สถานสวภา นี่คือแบบว่าจากบ้านเราก็แบบนั่งรถไฟใต้ดินมานะ แล้วเราก็ ไม่รู้ว่าเอ่ออยู่ตรงไหน รู้แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬานะคะ จริงๆอ่ะ คือรถไฟมาลงสีลมอ่ะ แล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์จะดีกว่านะ นี่ เห็นเปล่าไว้ไหนป้าย เอาไป นี่สถานสวภา นะคะ แล้วเดี๋ยว ต้องเดินไปหาตึกก่อน ไม่รู้เข้าตรงไหนเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆวินมอไซค์น่าจะง่ายกว่า เพราะว่าต้องเดินเลยโรงพยาบาลจุฬามาอีกจะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า ถนนอังรีดูนังนะคะ อ่าผู้หญิงก็โทรมาเช็คแล้วแหละว่า ฉีดวัคซีนไข้เหลืองยังไงนะคะ ก็จะอยู่ที่เข็มละพันสองนะคะ แล้วก็น่าจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปด้วยเลย อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท คือช่วงนี้ก็จะเดินทางเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็มีอาการป่วยบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเดินหาตึกก่อนว่าฉีดตึกไหนนะ อ่ะ ตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงที่ตึกที่จะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ นี่มันจะมี เดินเข้ามาในสถานสวภาแล้วก็ มีน้ำพุนะคะ อยู่หน้าตึก แล้วก็ อันนี้ เป็น เขาเรียกอะไรตัวตึกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันหุ้ยตื่นเต้นกลัว นึกถึงว่าตอนฉีดวัคซีนโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ใช่ค่ะไข้เหลือง ค่ะ อ๋อ นี่ก็มาถึงเขาให้กรอกแบบฟอร์มนะคะ ก็ นี่ต้องกรอกอันนี้เพิ่ม อะไรมั่งอ่ะ นี่แบบฟอร์มสำหรับฉีดวัคซีนไข้เหลือง เดี๋ยวเรากรอกแป๊บ ตอนนี้ก็ กรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องทำการ วัดความดันก่อน
น้องขา
ค่ะ
นั่นแหละร่วงแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ วัดความดัน นี่วัดความดันก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไปฉีดยาข้างในค่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ไป วัดความดันนะคะ อะไรเสร็จแล้วก็ไปนั่งคุยกับคุณหมอนะคะ ถึง plan ที่เราจะไปนะคะ แล้วก็เช็คประวัติการเดินทางของเราเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำต่างๆ แล้วก็ให้ เอกสารมา แล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ฉีด เดี๋ยวเราไปฉีดกันอ่ะ อันนี้นะคะจ่ายตังค์แล้วนะคะก็จะให้ยามา นี่เป็นตัวนี้กล่องเหลืองๆนี่เป็นวัคซีนไข้เหลืองอีกอันหนึ่งเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยแล้วก็ เดินมาที่ห้องฉีดยา เฉียว ได้เวลาแล้ว
ไม่กลัวสู้ๆไอ้น้อง สู้ๆ
สองเข็ม
ข้างละเข็มหรือว่าจะ
หนูควรยังไงดีคะ
แล้วแต่เลย
มันจะปวดไหมคะ หรือข้างเดียว
เดี๋ยวลองเข็มแรกก่อนนะตัวนี้เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะเปิดเปิดแขนเสื้อ
ปวดข้างเดียวมันจะปวดข้างเดียว
ที่ดีสุด
เสื้อไม่แน่นใช่ไหม
อ่า
สบายสบายไม่ต้องเกร็งสบายสบายลูก
สบายสบายนี่ไข้หวัดใหญ่นะคะ
อืม
ถ้ามีไข้บวมแดงทานพาราประคบเย็นนะคะ
อืม
อันนี้จะ
เสร็จแล้วอีน้องแค่นั้นแหละ ฮังเลฮังเลเจ็บกว่านี้
ไม่เจ็บก็ยังไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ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 
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
เอาข้าง
พอกัน
ข้างเดียวกันนะ
เจ็บข้างเดียวดีกว่าน้อง
ค่ะ
เจ็บข้างเดียว
โอเค
อันนี้ไข้เหลือง
ตัวนี้ไข้เหลืองไข้เหลือง ไข้เหลืองมันจะไม่ไม่หน่วงหน่วงเท่าตัวไข้หวัดใหญ่นะ
เสร็จแล้วอีน้อง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอีน้องเสร็จแล้ว
ไม่มันน่ากลัวมันเขียว
เสร็จแล้วอีน้องเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เสร็จแล้วอีน้อง
อ่านะคะวันนี้ก็คุณหญิงก็ไปฉีดวัคซีนไข้เหลืองกลับมาแล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับเจ้าฮังเลนะคะอันนี้ก็จะเป็น นี่รอยสองเข็ม จริงๆแล้วฉีดวัคซีนตรงนี้ไม่เจ็บนะคะแต่ว่ามันเป็นความฝังใจในตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะเราเราฉีดวัคซีนที่โรงเรียนคือมันน่ากลัวมากไงแต่ฉีดแป๊บเดียวนะคะไม่เจ็บแล้วก็วัคซีนไข้เหลืองนี้นะคะฉีดครั้งเดียวนะคะอยู่ได้ตลอดชีวิตพอเราฉีดเสร็จนะคะเขาก็จะให้เป็นเล่มอย่างนี้มานะคะให้เราแนบอยู่ที่ในพาสปอร์ตนะคะตัวนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะถ้าทำหายต้องไปแจ้งความแล้วก็เสียเงินออกเล่มใหม่นะคะแล้วก็การจะฉีดวัคซีนวัคซีนไข้เหลืองตัวนี้น่ะเราจะต้องฉีดก่อนเดินทางนะคะสิบวันสิบวันนะคะเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะขั้นตอนไปยังไงบ้างมาสรุปรายละเอียดอีกทีก็ ไปฉีดได้ที่สถานสวภานะคะหรือว่าลอง search ดูก็ได้ว่า มันมีหลายที่นะคะที่ฉีดได้นะคะแต่ว่า ตรงสถานสวภานี้เนี่ยก็จะอยู่กับใกล้ๆกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดนะคะเข้าทางถนนอังรีดูนังนะคะมีที่จอดรถนะคะเข้าไปก็จะเป็นตึกตรงข้างน้ำพุจะมีน้ำพุอยู่ข้างหน้านะคะที่ในคลิปที่หญิงถ่ายให้ดูพอเข้าไปถึงก็กรอกประวัตินะคะกรอกประวัติเสร็จแล้วเขาก็ วัดความดันวัดความดันเสร็จแล้วก็จะให้พบกับคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะสัมภาษณ์เรานะคะถึง
plan ที่เราจะไปว่าเราจะไปตรงไหนบ้างมี plan กี่วันเคยไปประเทศไหนมาบ้างนะคะเคยป่วยเป็นอะไรมาบ้างแพ้ยาอะไรบ้างนะคะแล้วก็แนะนำเช่นว่าเราเคยไปเที่ยวอย่างเช่นว่าไปที่สูงแล้วมีอาการอะไรยังไงไหมนะคะการฉีดวัคซีนไข้เหลืองนี้เนื่องด้วยว่าที่ไข้เหลืองเนี้ยมีระบาดในทวีปแอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้นะคะที่ไทยเนี่ยยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นไม่มียารักษาเราจึงต้องทำการฉีดวัคซีนไข้เหลืองเป็นการทำประวัติเช่นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา ไปเที่ยวแล้วเราติดไข้เหลืองกลับมาอาจจะทำให้แบบมาแพร่เชื้อที่เมืองไทยได้เพราะฉะนั้นจะต้องมีการควบคุมนะคะทีนี้ ไข้เหลืองเกิดจากอะไรนะคะก็เกิดจากพาหะนะคะคือยุงลายชนิดหนึ่งอาการเป็นยังไงก็อาจจะมีอาการเป็นไข้นะคะปวดหัวตัวร้อนแล้วก็จะมี แรกๆตัวจะเหลืองนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีเลือดออกนะคะจะคล้ายๆกับไข้เลือดออกแต่ว่าจะหนักกว่าไข้เลือดออกนะคะจะมีเลือดออกเช่นไอนะคะปัสสาวะหรือว่าถ่ายเป็นเลือดอันนี้ตามที่แบบว่าคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อ่าแล้วก็ระยะต่อมาเนี่ยก็คือจะเหลืองมากขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนมากจะเสียชีวิตเพราะว่าตับวายไตวายนะคะอ่าอันเนี้ยก็คือไม่มียารักษาก็เลยต้องแบบว่าฉีดวัคซีนเป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับที่คนที่จะเดินทางไปอ่าแถบประเทศนี้นะคะอันนี้ก็เป็นความรู้เพราะว่าการจะไปเที่ยว Brazil เนี่ยข้อมูลเนี่ยหายากมากหนังสือนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะแล้วก็หนังสือเนี่ยหาไม่ได้เลยหนังสือท่องเที่ยว Brazil เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะเราคิดว่านะคะก็ตอนนี้ก็เท่าที่หาข้อมูลได้ก็หาได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็บล็อกเกอร์ต่างๆที่เขียนเอาไว้เราก็พยายามนะคะศึกษาข้อมูลเพราะว่าเราไปเองนะคะรอบนี้เป็นการไปเองนะคะไม่ได้ไปกับทัวร์นะคะเดี๋ยวตอนนี้ ในในคลิปนี้จะขอพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนไข้เหลืองก่อนแล้วก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่คุณหญิงเดินทางเนี่ยจะมาอัปโหลดเรื่อยๆนะคะถึงจะเก็บรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าการเดินทางไป Brazil ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เมื่อกี้เล่าไม่จบพอคุณหมอสอบถามเนาะเออข้ามไปข้ามมาสอบถามนะคะเกี่ยวกับว่าฉีดวัคซีนไข้เหลืองเนี่ย สอบถามประวัติอะไรเราเสร็จแล้วก็จะให้เราไปทำการนะคะ จ่ายเงินนะคะจ่ายเงินเขาก็จะให้ยามาเป็นในตะกร้านี่เราเห็น Hang-Ley ไปไหนแล้วลูก จ่ายเงินนะคะเสร็จแล้วก็ ให้ยามานะคะค่าฉีดวัคซีนไข้เหลืองอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทตรงนี้เราจะฉีดวัคซีนตัวอื่นๆด้วยก็ได้อย่างคุณหญิงก็คือฉีดตัวเขาเรียกว่าไข้หวัดใหญ่เพิ่มนะคะเป็นไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะตัวอื่นๆมีอะไรบ้างก็เช่นว่าถ้าเกิดเลี้ยงสัตว์โดนสัตว์กัดก็จะเป็นพวกบาดทะยักอ่าพวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะอิสุอิสัยหัดหรืออะไรพวกนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เป็นนะคะสามารถฉีดได้นะคะอ่าแล้วทีนี้ก็ ก็ไปทำการฉีดยาอย่างที่เห็นในคลิปนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะให้เล่มมานะคะซึ่งจะเก็บคู่ไว้ที่ในพาสปอร์ตนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้สำหรับการฉีดวัคซีนไข้เหลืองในวันนี้นะคะสำหรับการเดินทางต่อไปนะคะติดตามกันได้ที่ใน YouTube นะคะเรื่องราวของคุณหญิงและ Hang-Ley กับมะขามนะคะแล้วก็หรือว่าติดตามได้ที่เพจเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับคุณหญิงนะคะบาย